สวัสดีครับผมอ๊อฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันนะครับหรือมีความเสียหายจากพนันออนไลน์ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้ผมก็จะมีเรื่องราว ของพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งพี่เขาเล่นสล็อตได้แค่ ประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะครับ หมดประมาณ สองหมื่น กว่าบาท และที่สำคัญที่สุด คือพี่ผู้หญิงคนนี้อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี อย่างที่ผมบอกนะครับ การพนันในปัจจุบันนี้ มันไม่เลือกอายุนะครับ ขอแค่ใครมีเงิน ก็สามารถเข้าเล่นได้ เงื่อนไขครั้งแรกมันอยู่ที่เรานะครับ ถ้าเราไม่ฝากไม่โอน ไม่เอามือของเรากดยืนยัน เรื่องความสูญเสีย หรือเรื่องอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับพนันออนไลน์ จะไม่มีทางเกิดขึ้นกับเราโดยเด็ดขาด เพราะฉะนั้นพวกเราต้องเลิกพนันวันต่อวันนะครับ แล้ววันนี้ก็พิเศษหน่อยนะครับคือพี่เขาอนุญาตให้ผมอะนำเสียงของพี่เขามาลงในคลิปได้นะครับ ความยาวก็จะประมาณสิบกว่านาทีนะครับผม โดยผมทำการบันทึกทางเบอร์โทรนะครับ โดยผมโทรไปหาพี่เขา อาจจะมีเสียงรบกวนหรือเสียงช็อตบ้างนะครับ หวังว่า เอฟ ซี ทุกคนน่ะคงไม่ว่าอะไรนะครับผม อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปฟังความในใจ ของพี่เขาบางส่วน ไปพร้อมๆกันนะครับผม
พี่อายุห้าสิบเจ็ดปีปีนี้นะคะ เป็นแม่บ้าน มีลูกมีสามี ไม่ได้ทำงานแล้วลูก ให้กินให้ใช้ แล้วก็มีงานพิเศษคือเป็นแม่บ้านรับจ็อบ อาทิตย์ละสองวันคือเก้าร้อยบาทเสาร์กับอาทิตย์ แล้วทั้งวันจันทร์ถึงศุกร์ก็คือว่างก็ทำงานบ้านให้ลูก สามีก็ ดูแลในบ้านช่วยกัน ลูกก็ให้กินให้ใช้ก็ไม่ได้เดือดร้อน ทีนี้ พี่มาทำงานเป็นแม่บ้านวันอาทิตย์มาแทนใช่ไหมคะ พี่ก็เจอเพื่อน เขาก็เล่นพนันออนไลน์ ทีนี้ ก็เลยอยากเล่นเออเผื่อจะได้ วันละร้อยสองร้อยไม่เอามากลงทุนสักหนึ่งร้อยสองร้อย พอได้เป็นค่ากับข้าว ทีนี้เพื่อนก็โหลดให้ ส่งลิงก์ให้ ฝากถูกมั่งไม่ถูกมั่งครั้งแรกๆก็โดนไปห้าสิบบาทไปฝากเข้าบัญชีเขาเองโดยไม่ได้คัดลอก ทีนี้ อ่ะโอเคทำเป็นละ ได้แหละ ฝากครั้งแรกเลยเพื่อนบอกฝากห้าสิบบาทนั่นแหละ เดี๋ยวก็ได้ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องฝากเยอะ โอเคเล่นเบทละหนึ่งบาท เล่นเกมแรก ได้มาร้อยยี่สิบบาทดีใจมาก ถอนทันที ถอนปุ๊บ เขาส่งไลน์มาบอกว่า ตอนนี้ธนาคารขัดข้องนะคะกรุณารอสิบห้านาที เอ๊ะเราแปลกใจ ทำไมเป็นแบบนี้ ก็เลยถามเพื่อนเพื่อนบอกอ๋อมันเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวมันก็โอนให้โอเคประมาณยี่สิบนาที โอนมาให้เรา หลังจากนั้นก็เล่นมาเรื่อยๆตาละหนึ่งบาทมาเรื่อยๆเล่นมาตลอดได้บ้างเสียมั่ง แต่ส่วนมากจะเสีย ทีนี้ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป เสียตลอด ร้อยสองร้อยสามร้อยเป็นพันแหละ ทำยังไงดี เอาลองดูอีกเล่นไปตาละหนึ่งบาทเล่นไปเรื่อยๆ พอดีวันนั้นเกมแตกได้ห้าร้อยกว่าบาท แจ้งถอนอุ้ยดีใจมากบอกแฟน แฟนก็โอเคดีใจเหมือนกัน อ้าวแจ้งถอนเหมือนเดิมอีก กรุณารอสักครู่ธนาคารมีเหตุขัดข้อง เหมือนเดิมเลยอ้าวเกมนี้ชักไม่ได้เรื่องแล้วเว็บนี้ชักไม่ได้เรื่องแล้วทำยังไงดี เอาไม่เป็นไรถอนมาเสร็จเล่นไปอีกเพราะไม่รู้จะไปเล่นที่ไหน หาที่เล่นไม่หาที่เล่นไม่เจอหาที่เล่นไม่เป็นเพราะเราอายุเยอะ ทีนี้ก็ไปดูตามเฟซ ไปสมัครใหม่อีก เว็บหนึ่ง โอเคดีมากเลยฝากเข้าทันทีถอนออกทันทีทันใดอุ้ยชอบมากปลื้มมาก ระยะเวลาที่เล่น เว็บนี้ประมาณห้าเดือน เว็บที่แล้วประมาณหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนนี่โดนไปประมาณสี่ถึงห้าพันบาท เว็บแรกนะคะ เว็บที่สองนี่ เอ่อจนถึงวันที่เลิกนี่ก็ประมาณสองหมื่นได้ ตาละหนึ่งบาทไม่เคยปรับเบสจะเสียมากเสียน้อยไม่เคยปรับเบสเกินสองบาทไม่เคย หนึ่งบาทตลอดถือว่าเล่นพอขำๆไป บางวันโดนเป็นห้าหกร้อยก็มี ถ้าเราไม่ยอมเราหัวร้อน ยังไงก็ไม่ได้คืน เอาโอเคเล่นไปเล่นมา ตอนหลังๆนี่ชักไม่แตก เกมที่เล่นประจำไม่แตก ไม่ไม่มีเงินหรือบางทีแตกก็ยี่สิบบาท หกสิบตังค์ยังเคยได้ มันไม่ชักไม่ไหวแต่ก็ไม่ยอม พอดีมาเจอ เอ่อรายการของคุณอ๊อฟ อืม อืม ฟังทุกวัน แต่ยังไม่เลิก ฟังจนทุกวันทุกวัน เอ๊ะ มันก็แนวทางมันก็ดีเนาะ แต่มันว่างอ่ะ คนมันว่างแล้วมันมีเงินอ่ะ ร้อยสองร้อยมันก็กลายเป็นสนุกสนานไป มันต้องจับโทรศัพท์มันต้องเล่นน่ะ มันเพลินน่ะ ทำยังไงอ่ะ เอาแล้วทีนี้ หลังๆมา หนักขึ้นหนักขึ้น เกมที่เล่นประจำสามสี่เกม ไม่แตก หรือแตกก็ได้ยี่สิบกว่าบาท ลงทุนเป็นร้อยสองร้อยได้ยี่สิบสามสิบ เหมือนกันทุกเกมที่เล่น ไม่ ไม่แตกเพิ่มขึ้นเลย ยี่สิบสามสิบ สองสปริงยี่สิบสี่รอบ สิบหกบาท อืม หลังๆมาสังเกตดูว่า เกมเหมือนกับเกมมันล็อก วิ่งตัวเดิม เกมวิ่งตัวเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ห้าตังค์สิบตังค์สิบห้าตังค์หนึ่งบาทสองบาทไม่มีเพิ่มเป็นร้อยสองร้อยวิ่งตัวเดิม scatter ตัวเดิมวิ่งตัวเดิม มันชักไม่ใช่ละ และหลังๆมันสะดุดบ่อยมาก อย่างที่คุณอ๊อฟพูดว่า ถ้ามันสะดุดนี่แสดงว่ามันจะเริ่มล็อกกินเราแหละ มันเลยทำให้เราคิดได้ว่ามันใช่ละ เราไม่ควรไปต่อละ เราควรทิ้งเงิน ก็เลยคิดได้ว่า ทิ้งดีกว่า ถึงยังไงเราสู้กับมันไม่ได้ เพราะมันเป็นระบบ เอ ไอ มันจะล็อกชื่อไว้คนนี้ชื่ออะไรยังไง โดยเฉพาะมันจะกินเท่าไหร่ มันจะให้เท่าไหร่ มันจะล็อกไว้เลย ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ทำให้คิดได้เลยว่า โอเค จบกันนะ แค่นี้ พอละ ประสบการณ์ชีวิต ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ
อืม เดี๋ยวผมถามพี่หน่อย
ค่ะ
ช่องทางในการรู้จักพนันของพี่ก็คือมาจากเพื่อนๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพื่อนแนะนำ เขาเขาไม่แนะนำหรอกค่ะ แต่ว่าเราอยากเล่น เขาเล่นอยู่แล้ว เขาเขาพูด เขาเปิดให้ฟังว่า เขาเล่นได้สามร้อยห้าร้อยเอ้ยเราอยากได้บ้าง เขาก็เป็นแม่บ้านเนาะมาเจอกันพอดี อ่าเราโอเค เขาก็ส่งลิงก์ให้เราให้เล่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็เล่นมา
อืม แล้วถามหน่อย เพื่อนที่เล่นอยู่นะตอนเนี้ยเขามีหนี้สินบ้างไหม
แปลกเหมือนกันเนาะติดต่อไม่ได้เลย รู้จักกันตอนที่เป็นแม่บ้านส่งไลน์ไปไม่อ่านโทรไปไม่รับติดต่อไม่ได้เลย คล้ายๆเหมือนกับแบบเขาคงจะเสียเยอะอะค่ะ เขาก็เลย
อืม
ไม่ไม่ติดต่อมาไม่ส่งไลน์ไม่คุยไม่ ไม่อะไรเลยแต่เราส่งไปหาเขาตลอดเขาไม่อ่านไลน์นะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่ะเพราะว่าจากที่เราเล่นประมาณหกเดือนเนี่ยเรายังโดนตาละบาทเรายังโดนไปประมาณสองหมื่นกว่าบาทเนี่ย แล้วเขาเล่นบางทีเขาบอกสามบาทมั่งห้าบาทมั่งตอนนี้เขาไม่เป็นสิบบาทยี่สิบบาทแล้วหรอ
อืม
ใช่ไหมพี่ก็คิดว่าอย่างนั้นไงพี่ก็เลยคิดว่าประสบการณ์ของพี่เนี่ยให้คุณอ๊อฟไปช่วยขยายว่าเออนะมันจะประมาณนี้มันจะประมาณนี้มันจะประมาณนี้ และเดี๋ยวนี้เว็บเว็บมันเยอะมาก โดยเฉลี่ยมันจะไม่ให้เราเยอะเหมือนแต่ก่อนแล้ว ถูกไหมคะ บางคนเป็นแสนเป็นหมื่นได้อยู่แต่ตอนหลังนี้มันอาจจะไม่ได้แล้วก็ได้
อืม เดี๋ยวผมถามอะไรหน่อย ในความคิดพี่เลยเนี่ย
ค่ะ
ตอนที่เข้าเล่นเนี่ยพี่หวังกำไรไหม
หวัง สองร้อย สามร้อย ดีใจมากเลย
อืม
ไม่เคยหวังเยอะเพราะเราไม่ได้ลำบากเรื่องเงิน
ทีนี้ พอได้กำไรมาแล้วเงินร้อยสองร้อยเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างครับ
ถอน ถอนเลย แต่ก็อยู่ในบัญชี เพราะเราใช้จ่ายอยู่แล้ว
อืม
เก็บไว้อยู่ในบัญชีไม่ไปไหนเลย
อืม
พอเราอยากเล่นอีกเราฝากอีก
เดี๋ยวไอตอนเลิกพนันวันต่อวันคือตอนนั้นอ่ะไม่มีเงินในบัญชีแล้วทำตามทุกอย่างแต่ก็ยังให้ลูกโอนมาให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ พยายามแล้วนะแต่มาสะดุดตรงที่ว่า มันล็อกแน่ๆชื่อเรามันมีอยู่ในรายรายชื่อแน่ๆไม่ปล่อย ไม่ให้แตก หรือแตกก็ให้ไม่เยอะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่า ไม่มีประโยชน์ เงินร้อยสองร้อยเราซื้อกินอิ่มกว่า
อายุห้าสิบเจ็ดปีเนี่ยถือว่าเป็นอายุที่เยอะมากแล้วมาติด
ใช่ ใช่
พนันออนไลน์เนี่ยที่มองว่ามัน รู้สึกยังไงบ้าง
พี่มองว่าเอออย่างที่คุณออฟเคยพูดว่าคนหนึ่งปลดเกษียณมาหมดไปสามล้านกว่า เล่นตาละแสนสองแสนจนหมดเงินสามสี่ล้านที่ว่าเป็นทอมหรืออะไรนะเท่าที่พี่ฟังนะ
ครับ
แล้วก็คนขายไก่อะไรอย่างเงี้ยที่ว่ามีเงินอยู่แล้วอะไรไม่ลำบาก
อ่าใช่ใช่
บางทีเขาก็ อาจจะแบบ เหมือนผีอ่ะผีพนันอ่ะพี่คิดนะ
อืม
คือมันมีความรู้สึกว่าจริงๆเราก็รู้ว่าเสียนะ แต่ทำไมเราจะเล่นนะ ในในใจพี่พี่รู้ตลอดเลยเราเติมไปเนี่ยร้อยสองร้อยเนี่ย เราจะได้ถึงห้าสิบบาทไหม คิดตลอดแต่ทำไมต้องเล่นน่ะพี่ไม่เข้าใจตัวเองไงจนพี่มาเจอจริงๆน่ะ โดนล็อกแล้วก็ประกอบกับคุณอ๊อฟพูดลูกพี่สอนลูกพี่บอกว่าระบบ เอ ไอ ไม่มีทางชนะมันหรอกแม่มันเซตระบบมาแบบนี้แบบนี้ พี่ ยอมเลย เลิกเลย
อืม คือคนในครอบครัวเขาก็รู้หมดว่าพี่ติดพนันสล็อตใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าลูกตอนแรกไม่ได้บอกลูก เอ่อลูกอ่ะมาจับโทรศัพท์เหมือนกับแบบว่าเขารู้ เออเดี๋ยวเขาจะลบไอ้ข้อความที่มันเด้งมาแล้วแม่ไม่ได้ใช้อะไรประมาณนี้เราเลยตัดสินใจบอกลูก ลูกก็ ไม่พูดอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ทำให้เขาเดือดร้อน
อืม
เงินค่าใช้จ่ายเรามีกินมีใช้เขาให้ตามอัตราส่วนของเขา แต่วันข้างหน้าเราไม่รู้หรอกการที่เราติดไปตลอดติดไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะเหลือไหมล่ะ
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่
ขนาดคนมีเป็นล้านยังหมดน่ะที่พี่ยังไม่หมดกรรมอ่ะ มันร้อนรนไปหมดอ่ะ มันอยากเล่นน่ะ พอถึงเวลาเอาแล้วอย่างที่คุณออฟบอกสองทุ่มแปดโมงคือมันเอาแล้วมันต้องเล่นแล้ว มันต้องกดแล้ว แต่พอ มาสะดุดตรงที่ มันไม่ scatter scatter มันไม่ให้มันล็อกมันอะไรนี้ จบเลย พี่เลิกคิดได้เลย ประจวบกลับมาเจอคลิปของคุณออฟด้วยอะไรด้วยแบบคนนั้นเสียตอนนั้นนี่พี่สงสารนะ คนที่เสียจนล้มละลายจนอะไรเงี้ยพี่ก็ แต่พี่ก็ไม่รู้จะพูดได้ยังไง พี่ก็ไม่ใช่คนที่แบบเหมือนอย่างคุณออฟที่สามารถจะไปเผยแพร่ให้คนเขารู้ได้
อืม
มากกว่าพี่ไง ว่าเทคนิคว่าที่จะทำให้คุณเลิกอ่ะมันเป็นยังไงอะไรยังไง ใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่ก็ได้แต่บอกอย่างนี้ให้คุณแบบเออเอาไปเผยแพร่ว่าเออ มันไม่มีทางชนะ รายชื่อคุณมีอยู่แล้วอ่ะเขามีรายชื่อคุณอยู่แล้วคุณเติมไปเท่าไหร่คุณได้มาเท่าไหร่เขามีรายชื่อคุณอยู่แล้ว คุณไม่มีทางรวยจากเว็บพนันแน่นอน
โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับทุกคน ไม่ว่าเราจะอายุเยอะขนาดไหน จะปั่นเบสละหนึ่งบาทสองบาทหรือเบสละพัน ถ้าเราเล่นไปนานๆยังไงเราก็ต้องหมด ไม่มีที่ว่าง หรือถ้วยรางวัล สำหรับคนที่เล่นไปนานๆไม่มีที่ว่าง หรือถ้วยรางวัล สำหรับคนที่แพ้หรือคนไม่มีเงิน ต้องเป็นคนที่มีเงินเท่านั้น ถึงจะเข้าเล่นการพนันได้ จุดจบ ก็เหมือนกันหมดก็คือเราหมดตัว เพราะว่าอะไรรู้เปล่า เราเป็นคนครับ เรามีแค่ความรู้สติปัญญา แล้วก็ยอดเงินในบัญชี แต่เว็บพนัน มีทุกอย่างเลย ระบบ เอ ไอ เทคโนโลยีต่างๆ อีกร้อยปีข้างหน้า ระบบมันก็รู้นะครับ ว่าจะต้องจัดการอย่างไรกับเรา เพราะมันทำหน้าที่ของมันอย่างเที่ยงตรงเสมอ แต่ตัวเรานะครับมีใครอยู่เกินร้อยปีบ้าง คือไม่รู้อนาคตของตัวเองเลย แต่ผมจะบอกทุกคนแบบนี้นะครับ ทุกคนสามารถทำนายอนาคตของตัวเองได้เลย ถ้าคุณไม่เลิกเล่นพนัน ยังไงก็ต้องหมดแน่นอน แล้วก็มีหนี้สิน แล้วก็คำโกหกอยู่ในตัว แล้วจุดสูงสุดของการไม่เลิกเล่นพนันคืออะไรครับ คลิปเพิ่งลงไป ก็คือการได้อยู่คนเดียวนะครับ ฝากทุกคนด้วยครับ ถ้าเลิกเล่นได้ก็เลิกนะครับ พนันออนไลน์ไม่มีความปราณีสงสารหรือห่วงใยพวกเรานะครับ มีแต่เดินหน้ากินเราแบบปลวก กินเรื่อยๆ เซาะไปเรื่อยๆ จนเรามารู้ตัวอีกทีก็สายเกินแก้แล้วนะครับ ขอให้ทุกคนฟังคลิปแล้วก็เตือนสตินะครับผม โอเคนะครับ ผมต้องขอจบเรื่องราวของพี่ผู้หญิงคนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็คือให้กำลังใจกันไปเนาะ ตัวของพี่ก็รู้แล้ว ว่าระบบมันเป็นยังไง เติมเงินเข้าไปก็ไม่มีทางชนะนะครับ รวมถึงทุกคนด้วย ถอนตัวได้ก็ถอนตัวออกมาเลยนะครับ เราไม่มีทางชนะมันอย่างแน่นอน สุดท้ายก็ต้องไปจบด้วยคำว่าหมดกันทุกๆคนนะครับ ให้กำลังใจครับผม สวัสดีครับ